เดือนสิงหาคมจะเป็นสิงหาคมท่ามกลางฝนแต่ว่าร้อนรนในบริบททางการเมืองกันทั้งหมด
ครับ ถ้ามีการพิจารณาคดีของก้าวไกลตรงนี้ ก็จะมีผลต่อทิศทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป
ถูกต้อง 7 สิงหานี้นับถอยหลังก้าวไกลเลย
ก้าวไกล
นับถอยหลังไปว่า
โอ้นี่
จะอยู่หรือจะไป
ไม่ว่าผลการวินิจฉัยเรื่องของคดียุบพรรคก้าวไกลจะออกมาอย่างไรยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลถือว่า7 สิงหาเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองครับ
7 สิงหาคมนี้ผู้ที่นิยมสีส้ม สีเหลืองสีแดงสีน้ำเงิน
ครับ
ต้องจับตาเรื่องเดียวครับ
ครับ
จุดเปลี่ยนทางการเมืองและประเทศไทยจะเกิดขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคมนี้
ไม่ว่าผลคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้ง 9 ท่านจะออกมาอย่างไรนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองทั้งสิ้นฮะ ยุบก้าวไกลก็จุดเปลี่ยนทางการเมืองอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไม่ยุบก้าวไกลก็จะบอกทิศทางการเมืองอีกแบบหนึ่งโอ้โหนี่
ในขณะเดียวกันเดือนสิงหาคมจะเป็นสิงหาคมท่ามกลางฝนแต่ว่าร้อนรนในบริบททางการเมืองกันทั้งหมดเลย
ครับ เพราะคดีนายกเนี่ยถ้านับทำลายสมมติว่า24 กรกฎาคมใช่ไหม
ครับ
ศาลจะสรุปว่าจะยังไงต่อสมมติว่าศาลบอกว่าจะวินิจฉัยแล้วก็นับไป15 บวก 1ก็จะเกิดขึ้นคิดว่านะฮะอย่างเร็ว9 สิงหาอย่างช้าคือ14 สิงหา14 สิงหา จะเกิดหลังพิจารณาคดีของก้าวไกลเพราะฉะนั้นสิงหานี้มี2เรื่องใหญ่ที่เป็นจุดเปลี่ยนการเมือง
ครับ
มาดู7 สิงหาก่อนทำไมมีผล
7 สิงหาเป็นเรื่องใหญ่ครับตอนนี้บริบททางการเมืองไทยเขาบอกขับเคลื่อนเป็นเสาสามเส้า
แน่นอนครับจุดเปลี่ยนการเมือง ที่ชัดเจนให้ดูโครงสร้างนี้จะรู้เลยว่าผลคำวินิจฉัยของคดีก้าวไกลนั้นจะส่งผลต่อโครงสร้างอำนาจทางการเมืองแบบนี้อำนาจทางการเมืองอย่างที่เราใครดูรายการ Nation Insight จะทราบมาตลอด
ครับ
อย่างไรแล้วแต่เลือกตั้งครั้งหน้าและณวันนี้โครงสร้างก็เป็นแบบนี้ครับก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทยคานอำนาจซึ่งกันและกันเป็นพันธมิตรซึ่งกันและกันถ้าก้าวไกลจับมือกับภูมิใจไทยเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน ถ้าก้าวไกลจับมือเพื่อไทยภูมิใจไทยฝ่ายค้าน ถ้าเพื่อไทยจับมือภูมิใจไทยซึ่งเกิดขึ้นณวันนี้ ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
เห็นไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามีการพิจารณาคดีของก้าวไกลตรงนี้ ก็จะมีผลต่อทิศทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป
ถูกต้องครับองค์ประกอบของพรรคอื่นๆเป็นเพียงแค่ทำให้สถานะของรัฐบาลที่มีการรวมกันของ3พรรคการเมืองที่ขับเคลื่อนเนี่ยเสาสามเส้าเนี่ยเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ครับเป็น ครับ ครับ นั่น
เท่านั้นเองครับบริบทการเมืองไทยจะเดินเข้าไปสู่โหมดความร้อนแรงและจุดเปลี่ยนกันเดือนสิงหาคมนี่แหละและ7 สิงหาจะเป็นวันชี้ชะตาทุกอย่าง
มันมาจากวันนี้ฮะที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าจะพิจารณาคดีไม่ไต่สวนแล้วครับ คดีก้าวไกลไม่ไต่สวนตามข้อเรียกร้องต้องบอกคุณชัยธวัฒน์แถลงแต่วันก่อนแล้วนะวันที่ 16ว่าต้องการเหมือนต้องการให้ไต่สวน
ว่า เรียกร้องให้ไต่สวนพยานเพิ่มเติม
ครับ
พยานหลักฐานไปเปิดปากแต่ศาลบอกว่า ไม่ และศาลออกแถลงการมาชัดเจนอย่าง เป็นทางการครับ
ว่าครบองค์ประกอบแล้วนะ
มันเป็นคดีนี้มันเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเนี่ยเพียงพอแล้วที่จะวินิจฉัยได้
นี่ คำนี้ฮะ เนี่ยฮะข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวน นี่ชัดเจน
จึงวิยุติการไต่สวนแปลความง่ายๆไม่ไต่สวนแล้วนัดพิจารณากันเลย
วันที่ 7
วันที่ 7 วันที่ 7สำหรับประเทศไทยนะ <laughs> มันไม่ใช่วันธรรมดานะไม่ใช่วันเกิดของใครบางคนนะ
7 สิงหาเนี่ยต้องบอกคนที่อยู่แวดวงการเมืองเนี่ยประวัติศาสตร์การเมืองต้องบอกว่าสำคัญยิ่ง นะโดยเฉพาะเนี่ย7 สิงหา 2508 ย้อนกลับไปตอนนั้นนะก็เรียกว่าวันเสียงปืนแตกทำไมถึงเรียกว่าวันเสียงปืนแตกคือเป็นวันแรกนะที่ พรรคคอมมิวนิสต์ที่เชื่อในอุดมการณ์นี้จับปืน สู้ปืนนัดแรกเสียงปืนนัดแรกสู้กับรัฐไทยตำรวจทหาร
คนไทยแตกแยกความคิดกันในยุคนั้นฝั่งหนึ่งคิดว่าด้วยเรื่องของการต่อสู้เรื่องชนชั้น
ครับ นี่
พรรคคอมมิวนิสต์เกิดขึ้น
ครับ
ฝั่งหนึ่งปราบปรามคนเหล่านี้เพราะเห็นว่าเป็นภัยคุกคามต่อประเทศ
ที่บ้านนาบัวอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมที่จับอาวุธต่อสู้กัน
เป็นการปฏิบัติการครั้งแรกที่เสียงปืนแตกเกิดขึ้นที่เรนูนครยิงกันถล่มกันสองฝ่ายหลังจากนั้นประเทศเราเข้าไปสู่โหมดความแตกแยกทางการความคิดและความแตกแยกทางการเมืองระหว่างประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์ครับ
ก่อนที่จะมีเรื่องของ 66/23 นะเป็นกลุ่มพัฒนาชาติไทยในอดีตอ่ะ
7 สิงหานี้นับถอยหลังก้าวไกลเลย
ก้าวไกล
นับถอยหลังไปว่า
โอ้นี่
จะอยู่หรือจะไป
ต้องบอกว่าถ้าถึงวันที่ 7 สิงหาเนี่ยนับเวลาได้ ทั้งหมดก้าวไกลเนี่ยก่อนที่จะปิดฉากเนี่ยจะปิดฉากยังไงแล้วแต่เนี่ย127 วันฮะ คดียุบพรรคก้าวไกล127 วัน
127 วัน
ต้องนับจาก 3 เมษายน 67
3 เมษา จนถึง 24 แต่นับจากวันนี้ไป
ต้องถึง 7 สิงหา
ลองไล่ได้เลยวันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม
ใช่
ไม่นานครับ
3 เมษายน 67 จนถึง 7 สิงหา 67 วันตัดสินเนี่ย127 วัน นี่
นี่พี่วีนับให้เรียบร้อยในการต่อสู้ข้อมูลหลักฐานพยานครับ
ครับ
หลังจากนี้ไป อนาคตก้าวไกลจะไปอยู่ในมือของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน
ครับ
มั่นใจว่ายังไงก็รอด
วันนี้ก็มีการประชุมสภาผู้แทน พิจารณางบกลางปี
ครับ
2567 ทำให้แบบโอ้แทนที่ผู้สื่อข่าวจะถาม
เรื่องงบ
หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าเรื่องงบประมาณเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเป็นยังไงก็ต้องมาตอบคำถามเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้มันสำคัญกับทิศทางการเมืองในอนาคตและทิศทางของพรรคก้าวไกล และเมื่อถูกถามว่าแล้วคดีตอนนี้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่มีการไต่สวนตามข้อเรียกร้องของคุณชัยธวัฒน์หรือว่าของก้าวไกลแล้วเนี่ย ทิศทางวันตัดสิน 7 สิงหาจะเป็นยังไงมีคำตอบเบื้องต้นจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ
ศาลเห็นว่า มีพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว นะครับจึงไม่เปิดไต่สวนอีก ศาลก็ได้มีความเห็นให้ ผนวกเอาคำร้องของคู่กรณี นะครับเข้ามาอยู่ในสำนวน ด้วยนะครับซึ่ง ก็น่าจะหมายถึงในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยก็น่าจะหมายถึงคำร้องที่เราได้ยื่นความเห็นของพยานคือศาสตราจารย์ดร.สุรพลนิติไกรพจน์ เข้าไปด้วยนะครับว่าถ้ามันมีการเปิดไต่สวนเพื่อให้ คู่กรณีเนี่ยได้มีการต่อสู้อย่างเต็มที่ ก็จะเป็นผลดีต่อการยอมรับคำวินิจฉัยด้วยแค่นั้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีปัญหาภายในอะไรกัน นะครับ ผมยังเตรียมมาทำงานอยู่วันที่8สิงหาคม นะครับเจอกันวันที่8สิงหาคม <laughs> นี่วันที่8สิงหาคมเราตั้งกระทู้สดนายก
เออ นะ เจอกันขณะทำงานครับ
โอ้โหนี่วันที่
นี่
8 สิงหามาทำงานตั้งกระทู้นายกแล้วก็มีการหัวเราะนิดหน่อยมันหมายถึงอะไร
นี่ พี่ต๋อมยังมั่นใจอยู่ว่าสู้ต่อไปและหลักฐานเด็ดของก้าวไกลที่ยืนยันว่าน่าจะเป็นพยานชิ้นสำคัญ
พยานสำคัญ ครับ
ที่จะทำให้แนวคิดในเรื่องของการยุบพรรคแปรเปลี่ยนไป คือ
ครับ
คำถ้อยแถลงจากพยานที่ชื่ออาจารย์คุงสุรพลนิติไกรพจน์ครับ
ต้องบอกว่าอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์เนี่ยถ้าเป็น บริษัทจำกัดตลาดหุ้นเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้หุ้นก้าวไกลดูดีขึ้นนะ
ใช่
โอ้โหและมี
มีชื่อเสียงมีบารมีอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์อดีตประธานกรรมการตั้งเยอะแยะมากมาย
เป็นนักกฎหมายมหาชนด้วยใช่ไหม
เป็นนักกฎหมายมหาชนครับ
ใช่และเป็นที่ปรึกษากกต.ด้วยป่ะ เป็นที่ปรึกษากกต.ด้วยนะ
เป็นด้วยป่ะแต่เป็นอดีตที่ปรึกษากสทช.ครับ <laughs> เอาละอาจารย์คุงบอกว่ายังไง
เอ้า มาดูมุมมองความเห็น
เหตุแรกคำร้องยุบพรรคของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
<laughs> โอ้โหดิ
2. ยืนยันว่าการกระทำการล้มล้างการปกครองโดยการเข้าชื่อเพื่อแก้มาตรา
ครับ
112 เป็นการดำเนินโดยชอบตามวิถีของรัฐธรรมนูญไม่ถือว่าเป็นการซอกกร่อนบ่อนทำลาย
เออ
นโยบายหาเสียงเนี่ยมุ่งประนีประนอมจึงนำมาสู่การเสนอเพื่อแก้ไข
ครับ
อาจารย์คุงว่ายังไงต่อไป การกระทำของพรรคก้าวไกลใช้อำนาจหน้าที่สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้ความรุนแรง
จึงไม่เป็นเหตุ
ให้
ยุบพรรคโอ้3
ยุบพรรค
ข้อนี้แน่นๆทั้งนั้นเลยนะ
แต่นี่คือแนวคิดเห็นข้อคิดเห็นของศาสตราจารย์สุรพลนิติไกรพจน์นะ
ครับ
ศาลจะคิดยังไงไม่มีใครรู้โรมบอกได้เรื่องหนึ่ง
<laughs>
พอยุติการไต่สวน
ครับ
สู้ยาก พี่โรมว่ายังไงนะ
นะ เนี่ยนะก็ตอนนี้มุ่งไปที่เนี่ยพยานปากสำคัญอย่างอาจารย์สุรพลเนี่ย
ทุกคนนะเซอร์ไพรส์เมื่อศาสตราจารย์สุรพลนิติไกรพจน์เป็นหนึ่งในพยานที่นำเสนอข้อคิดเห็นว่าด้วยเรื่องของ การต่อสู้ของพรรคก้าวไกลครับ
ครับ
อย่าลืมว่าศาสตราจารย์สุรพลเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ไก่กานะ <laughs> มีจุดยืนมีแนวคิดมีพลังในตัวเองที่สำคัญ7 สิงหาคมนี้ มันจะเป็นอย่างไรน่าสนใจอย่างยิ่งครับ
ไม่ว่าผลการวินิจฉัยเรื่องของคดียุบพรรคก้าวไกลจะออกมาอย่างไรยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่ยุบพรรคก้าวไกลถือว่า7 สิงหาเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองครับ